ทำไมเวลาที่เรารู้สึกทุกข์ใจ หรือมีปัญหาใหญ่ หลายคนถึงพูดให้เราไปวัดกัน บางครั้งเราฟังแล้วก็แอบมีคำถามในใจว่า ไปแล้วจะช่วยอะไร วัดก็ไม่มีปาฏิหาริย์ให้เราหายทุกข์ทันที ฉันยังจำได้ว่าช่วงที่รู้สึกท้อแท้ที่สุดในชีวิต เครียดจากงานและเรื่องความรักที่ไม่ลงตัวจนไม่รู้จะทำยังไง วันหนึ่งเพื่อนที่เป็นสายบุญชวนไปวัด ซึ่งตอนแรกฉันก็คิดว่าไปทำไม เพราะไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่สุดท้ายเมื่อไปถึงวัด ฉันก็พบว่ามันเป็นการเปลี่ยนบรรยากาศอย่างหนึ่ง เหมือนเปิดหน้าต่างให้ลมเย็นพัดเข้ามาให้จิตใจเรา เมื่อไปถึงฉันได้ยินเสียงระฆังกำลังมีการสวดมนต์และเสียงการสอนธรรมะจากพระสงฆ์ มันช่วยให้ฉันหยุดคิดเรื่องที่ทำให้ทุกข์ ได้นั่งลงและสูดหายใจลึก รู้สึกว่านี่แหละเวลาที่ฉันควรหาเวลาหยุดพักในพุทธศาสนา การไปวัดหรือการทำสมาธิเป็นการสร้างโอกาสให้ใจได้สงบลง และลดความกังวลจากโลกภายนอก เพื่อให้อะไรที่มันยุ่งเหยิงในใจคลี่คลายออกมา เหมือนน้ำในอ่างที่เต็มไปด้วยโคลน เมื่อเราไม่ไหวติ่ง มันก็จะตกตะกอนลงได้เอง พอหัวใจได้สงบลง สมองเราก็เริ่มเห็นภาพรวม และมีความชัดเจนขึ้นในเรื่องที่คิดอยู่ทำให้เรามีกำลังใจกลับไปเผชิญปัญหาต่อไปได้ดีขึ้น นักจิตวิทยามักแนะนำให้เราหาพื้นที่ปลอดภัย บางอย่างที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย และวัดก็สามารถเป็นที่ตรงนั้นได้ เหมือนบ้านหลังหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ รู้สึกว่าเรามีที่ให้กลับไปพักใจ แล้วคุณล่ะ มีความรู้สึกว่าไปวัดแล้วทำให้คุณเห็นอะไรบางอย่างในใจหรือไม่ หรือมีสถานที่ไหนที่ทำให้คุณรู้สึกสงบใจขึ้น แชร์กันได้นะคะ